โอเคนะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะยังผมเอง Tan10 Channel นี่ฮะ ห่างหายไปนานกับการที่ ไม่ได้เล่นไม่ได้ cast ไม่ได้อะไร เพราะว่า ขี้เกียจ ไม่งานเยอะแล้วก็อะไรด้วย แล้วซึ่งวันนี้ผมโดนเมื่อวานโดนเพื่อนเตะนิ้ว ตอนนี้บวม แทบเล่นไม่ได้เมื่อวานไม่ได้เล่นเลย วันนี้ผมก็จะมาเล่นนะครับ ก็เริ่มหายเจ็บแล้ว เริ่มกดได้แล้ว แล้วมันก็เป็นนิ้วชี้ข้างซ้าย ซึ่งนิ้วชี้มันกดตัวดี โอเค วันนี้เรามาเอาชีวิตรอด mod ที่มีชื่อว่า ง่ายๆ เดี๋ยวปรับปุ่มแป๊บ โอเค นั่นทุกคน เห็นอะไรไหม นั่นก็คือม้า ใช่ มันคือม้า <laughs> ม้าที่เอาไว้ดูด้วยไม่ใช่ อันนี้ผมได้เกิดมาตรงหมู่บ้าน NPC นะฮะนะทุกคน วันนี้อยู่กับ mod ที่มีชื่อว่า One Piece นะครับ เป็นซีรีส์ใหม่ mod นี้จะเป็น mod ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วตอนนั้นนะครับ จำได้นะว่า โอเค control ครับก็ดูก่อนแล้วกัน ไม่นุ้ย ตัว R ดู stat นะครับ นี่ จะเป็นอะไรดี เฮ้ย อะไร อะไร อามี่ เป็น อะไรดี นี่นักล่าโจรสลัด สุ่มแล้วกัน สุ่มแล้วกัน สุ่ม ตายก็ โอเคสุ่ม นี่ เป็นมารีนเหรอ มารีนล่างปลา ก็ได้ โอ้ย สุ่มได้เป็นมารีนครับทุกคน เอ้ยคุณลุง ถอยไปคุณลุง ผมได้เป็นมารีนนะทุกคน ซึ่งมารีนนี้ ก็เป็นฝั่ง รัฐบาลโลกนะครับ ซึ่ง ฝั่งรัฐบาลโลกมันจะเป็นแบบ เป็นฝ่ายธรรมะกระชากจิตใจนะครับ ส่วนฝ่าย นักล่าค่าหัวก็คือ ล่าตะเวนล่าค่าหัวนะครับ เพื่อเอาเงินมาเลี้ยงชีพนะครับ ซึ่งถ้ามารีไม่ทำอะไรเราก็สามารถมีโอกาสหาสิ่งที่เรียกว่า ผลไม้ปีศาจง่ายๆนะครับ เพราะว่าฝั่งมารีนเขาจะเป็นไม่มีผลไม้ปีศาจบ่อยอะไรเงี้ยผมก็คือ เขาจะเก็บผลไม้ปีศาจไว้นะครับ โจรสลัดเหรอ จะตายจะตาย ตอนนี้ก็ยังเจ็บๆอยู่เล่น ได้ยังไม่ค่อยมากนะครับ โอเค เราก็ เอ้ยลืมเอาเตียงจากหมู่บ้าน กลับ ปิดต้นหน่อยละกัน ขอหินละกัน ขอหินตรงนี้ละกัน เตียงสีเหลือง ขอบคุณนะครับ ก็ อันนี้ ทุกคนจะสงสัยว่าทำไมผมต้องค้าไป อันนี้มาด้วยนะครับ เพราะว่า จะเอามาขุดอันนั้นนะนั่นโอ้ยเจ็บนิ้ว ทำไมมันช้าวะ น่าจะเป็น 1.16 แน่เลยที่ใช้อันนี้ได้ แล้วค่าบัตรเอาไว้วะเนี่ย อุ้ย NPC มองหน้ากัน ก็ไม่สงสัยแล้วกัน ผมจะ กด อันนี้ โอเคอุ้ย เราเป็นเผ่าปลาหลามอุ้ยเราสร้างบ้านใต้น้ำดีกว่าทุกคน <laughs> หรือไปว่าเราเป็นเผ่าปลาหลามแล้วก็ว่ายน้ำได้สบายเลย แต่เวลาสร้างบ้านในน้ำแล้วแหละทุกคน นี่ สร้างบ้านใต้น้ำก็ไม่เร็วนะ แล้วต้องขุดอันนี้ไปก่อนนะครับ ขุดไปเรื่อยๆนะครับ พอขุดไปขุดมา แล้วก็ จะออกเดินทางสู่ฝันนะครับ เอ้ย ทรมานยังวะ เออ เบ้อเจ็บมือ กด E ไม่ค่อยได้เดี๋ยวเลย สิ่งที่ลำบาก เอาจริงๆก็ อยาก cast เกมมันแหละเว้ยแต่ เออเชี่ย เจ็บอีกแล้ว เอาจริงๆก็อยาก cast เว้ยแต่มันเจ็บอ่ะ ไม่เป็นไร เจ็บก็เจ็บช่างมัน แล้วก็จะขุดไปเรื่อยๆนะครับ นี่อยู่ทำเสียง FiveM วัยรุ่น FiveM เหมือนเดิม โอเค ไปไหนต่อไปไหนต่ออุ้ยฐานเต็มเลยเราต้องขุดไว้นะครับ ถ้าไม่ได้ขุดมันอาจจะ เกิดขึ้นกับ สิ่งที่เรียกว่าชิบหายไว้วอดนะครับ นี่เสียงถ้ำเหี้ยน่ากลัว น่ากลัว โคตรน่า อุ้ยเหรอ นี่สิ่งที่เรียกว่าเหล็กนะครับผมก็เจอแล้วนะครับเหล็กนะครับ บางทีอาจจะเจอแล้วแต่ไม่ได้ขุดนะครับเพราะมองไม่เห็น กูงงสายตาไม่ดี เฮ้ย แค่อยู่ตรงน้ำก็มองเห็นเลยวะ แค่อยู่ตรงน้ำนี่ก็มองเห็นเลยวะ เกินปุยมุย ช่างแม่ง เจ็บคอ นี่ เราก็ได้เจอเหล็ก แล้วผมขอตัดไปตอนที่ ขุด หาแร่หมดเลยละกัน โอเคทุกคนก็ตอนเมื่อกี้มันก็ขุดได้แค่นี้แหละ อันนี้จริง ไม่กี่วิด้วยซ้ำอ่ะ โอเคขุดได้ประมาณนี้ ขึ้นไปเลย แล้วคุณจะจำทางได้ไหมแค่นั้นแหละ แล้วก็ขึ้นไปนะครับ เฮ้ยขึ้นยังไงเนี่ยทางไหนวะเนี่ย เอาจริงๆนะลืมทาง อ๋อทางนี้ทางนี้ ลาวาเล็กๆนะครับ ลาวามันจะไม่ใหญ่นะครับเพราะว่าถ้ามันใหญ่มันแสดงว่ามันไม่ใช่ทาง ของเรานะครับ นี่เราต้องเดินไป เฮ้ยน้องไก่ อุ้ยอุ้ยเอ้ยอย่าทำน้องครับอย่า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  อย่าทำกับผม ผมกลัวแล้ว เออ เออ มาดิมังกรวัดดี วัดดีฝั่งมาลีนอ๋อ เดี๋ยว ที่เดิมเหรอ โอเคงั้นเราจะเดินทางไปทางนี้แล้วกัน โอ้ โหเกือบล่วง อ๋อ นี่ เฮ้ย เพลงมาไงวะ เปิดเพลงว่าตอนนั้นวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเจอป่าดำ ถ้าเจอป่าดำอย่างงี้นะ บวมเพิ่ม ตาย ฉันอะจะเป็นพลเรือเอกให้ได้เลย อุ้ย อย่าเข้ามาครับ อันตรายครับ ไปเด้อ ฉันต้องการสิ่งที่เรียกว่า ผลปีศาจเพื่อที่จะเป็นพลเรือเอกยังไงล่ะ ฉันอาจจะเป็นพลเรือเอก ให้ได้เลย เออ ถ้าย้อนกลับมาที่เดิม กูแบบ กูจะเลยนะ ที่เดิม ใช่ไหม ที่เดิมไหม ที่เดิมที่เดิมใช่ไหม เหมือนจะไม่ใช่ว่ะไก่ เฮ้ยอย่าบอกนะว่านั่นคือทะเล โอ้ทะเลแสนงามฟ้าที่ขามสดใสเออไม่ใช่ มันคนละเพลงกันนะครับเฮ้ย นั่นฉันเจอแล้ว เดี๋ยวขอดูก่อน เฟซไหม ตอนนี้ข้างหัวเรามี16เบลีแล้ว <coughs> เราจะขุดอันนี้ไปด้วยนะครับเพื่อความเราจะได้เอาไปปลูกใต้น้ำนะครับ นี่โคตรเร็วเฮ้ยบ้านแม่มด ไม่นะ ต้องเจอสิทะเลนะ ตอนนี้ อยากเจอทะเล โอ้ทะเลแสนงามน่ะ ไม่มีไอ้กูเลยหลัด ข้างหัว21เบลีแล้ว เราจะ ไป จะตามหา ทะเลแสนงามฟ้าสีครามสดใส เฮ้ยเฮ้ยจะไปว่าทะเลใช่ไหม ใช่ไหม ทะเลเหอะทะเลเหอะทะเลเหอะ เย้เจอ ปลาไคโดปลาไคโดปลาไคโดอย่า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  นี่ปลาไคโด เจอทะเลแล้วทุกคน เจอทะเลแล้ว ปรับสัก16แล้วกันเจอทะเลแล้ว โอเค เราจะว่ายน้ำไปนะครับ เราต้องระวัง ปลาตัวหนึ่ง ปลาตัวใหญ่ๆดำๆด้วยนะครับเพราะว่ามันอันตรายมาก ปลาดำๆตัวใหญ่ มันคือปลาไอ้นักสู้นะครับผมเรียกว่าปลาไคโดมันมีเขาเหมือนไคโดนะ <laughs> ผมจะเรียกปลาไคโดแล้วกัน เฮ้ยเจอเรือ น่าจะเรือโจรสลัด เรือไวกว่าแล้วน่าจะ ช้ากว่าแต่ปลอดอุ้ยมีสองลำ ปลอดภัยกว่า เฮ้ยเจอเกาะเจอกองทัพเรือ เราต้องไปอยู่กองทัพเรือก่อน มันตามกูมาแล้ว ปลาไคโดมันตามกูมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้วมันตามกูมา มันตามกูมา เฮ้ย เรือโจรสลัดเยี่ยมเจอหลายลำ โกกาโกลาเอ้ยคืออะไรอ่ะ แล้วผมจะเก็บของที่ไม่จำเป็นนะครับจำปืนนี่เอ๊ะจำปืนดินปืนนี่จำเป็นอันนี้ไม่จำเป็นไม่จำเป็น ไม่จำเป็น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  ไม่จำเป็นไม่จำเป็นโอเค เนื้อเน่านี่ก็ไม่จำเป็นนะครับ เราจะขึ้นไปบนชั้นสองนึงครับขอเจอแบบ เจอสิ่งที่เรียกว่าผลปีศาจนะ ไม่มีหรอ ถ้าเรือตรงนี้ไม่มีผมจะไปตรงนู้นนะครับ เรือโจรสลัดนะครับ แต่ถ้าเราไปเรือแต่ถ้าเราไปตรงเรือโจรสลัดมันก็จะโจรสลัดมันก็จะ ฆ่าเราดิ เฮ้ยไม่มีเลยเหรอ check bottom คืออะไรวะ check bottom คืออะไรอะ เมาเหรอ เออเมาเนี่ย เออ เมา ตามกูมาแล้ว มันตามกูมาแล้ว เฮ้ย มีทั้งสองลำเลยเหรอ เราขอไปลำนู้นแล้วกันเอ้ย ว่าเลี้ยวดีโอ้โหเรือโคตรเยอะเลย งั้นเราไปเรือกองทัพเรือก่อนแล้วกัน ผมเป็นมารีนที่มาขโมยของเขาแล้วไม่ยิงเล่น คืออะไรอ่ะ ไปประกาศจับที่ ตรงนี้ไม่มีอะไรหรอกครับ ผมจะลองขึ้นไปดูนะครับ สวัสดีครับ ขอเนื้อขอตัวได้ครับผมมาใหม่ครับ ผมขอเข้าไปดูของก่อนนะครับ อย่างน้อยก็มีนี่แล้วกัน ช่างแม่งอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นระเบิดใช่ไหม เดี๋ยว ขอดูก่อน หวัดดี เจ้าหนุ่ม โอ้ยจะตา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 ย ปลาใครดูมึงอย่ามานะ ถ้ามามึงจะเหี้ยมากนะ เราต้องขึ้นไป หาไอ้ตรงนู้นไม่ได้นะครับเพราะตรงนู้นเพราะข้างบนนั้นมีกล่องนะครับเราจะลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็ตอกบล็อกขึ้นมาเร็วๆนะครับ มีแค่นี้อีกเหรอ ห้องบอสนะ เฮ้ย เฮ้ย ฮึบเข้าไปละบ๊ายบาย จะไปหาดูเรือโจรสลัดใหญ่ดีกว่า ผมจะปีนขึ้นไปข้างบนนะครับ ผมจะไม่เดินทั่วแบบเหมือนกับมารีนะครับเพราะว่ามันอันตรายนะครับเดี๋ยวตายห่าน่าสงสารนะครับ ไม่มันมาแล้วมันมาแล้ว ป่านนักสู้ เพื่อนมึงเป็นปลาไข่โดนลงเทว่ะ เออมึงเท่มากครับมึงเท่มากเลย โคตรเท่เลยว่ะเพื่อน โคตรเท่เลยครับเฮ้ยขอโทษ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  วู เออมาหากูไม่ได้แล้ว วันนี้ ว้า ว้า สวัสดีครับ ไปแล้ว ไปแล้วกูลงล่างแล้วไปแล้ว เอาของไปเอาของ ของกูล่าของกูล่า ของกูหายของกูหายของกูหาย อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน ไม่ของกู ไม่ ของ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ของ กูของกูของกู ว้า ของแค่ของเอง แค่ของเองแค่ของเอง ขอโทษครับ แค่ของเองแค่ของเองแค่ของเองของนิดเดียวเองของนิดเดียวเอง เฮ้ยเฮ้ยเจอนี้ว่ะ เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวขอไปเอาของก่อนแป๊บนึงโอเคทุกคน ตอนนี้รอดแล้วในกล่องเจอ iron block ซึ่ง iron block นี่แหละมันจะเป็น มันจะมีผลไม้ปีศาจอยู่ข้างในนะครับทุกคน ตอนนี้เราได้ผลปีศาจแล้ว เราจะกลับไปเว้ย ได้สิ่งที่เรียกว่ามันจะมีผลปีศาจอยู่ข้างในแล้วเว้ยเราต้องกลับไปเว้ย บ๊ายบายนะจ๊ะพวกแกกระจอกทั้งหลาย กระจอกทั้งหลายที่ไหนกูตายไปหลายรอบแล้วเนี่ย ขอโทษทีนะครับที่ผมอาจจะไม่ให้ดูตอนที่ ต่อยกับพวกมันนะครับเพราะว่ามันอันตรายจริงๆ ขออยู่ด้วยแล้วกัน เอ้ยสวัสดีพวกนาย ว้าวว้าวว้าว bro สวัสดีแมงมุม ไง ฉันได้ผลพิศาจแล้วนะพวกนาย ไปขโมยไปจากเรือนู่นนะแล้วเรือใหญ่ๆนั่น มันไม่มีเตียงเหรอ เรือใหญ่ๆนี่อ่ะเนี่ย แค่ปีนเข้าไปแล้วก็มันจะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ประมาณนี้ คือถ้าเราเจอเรือใหญ่ๆแล้วก็ปีนไปตรงกลางแล้วเราก็ขุดตรงนั้นก็เจอละ แล้วก็แค่ขโมยของตรงนั้นจบเลย เราไม่ต้องเอาของอะไรมากมาย นะครับ ว่าแต่ ไม่มีเตียง จะทำคีย์นะครับ คีย์แล้วเราก็จะเปิด iron block ผลไม้ปีศาจอะไรนี่ อารูอารูโนมิ Walk point heavy point ไบ เตเตปินปิน คืออะไรอ่ะ ผลปีศาจอะไรไม่รู้นะฮะ แต่น่าจะกาก มั่นใจได้100,000,000%กาก กินเอ้ย แล้วคุณจะทิ้งมาทำไม กินก่อนกินก่อนอาหาร เฮ้ยเอ้ยเกือบเกือบเกือบ ถ่ายปกคลิปก่อน กิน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  นี่ขอดูผลหน่อยนะ ผลไดโนเสาร์ <laughs> ขอทดสอบ เฮ้ย อึดจังวะ มันฆ่ากันไม่ตายนี่ นี่ทุกคน เราก็ได้เป็น ผลมังกรแบบไม่มีปีก <laughs> โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้า นะครับ ก็ วันนี้ก็ได้ผลปีศาจมาหนึ่งผล ซึ่งแม่งโคตรจะโชคดีเลยนะฮะ โชคดีเลยทีเดียวแต่ตายไปหลายรอบเหมือนกัน โอเค ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม ไปเจอกันใหม่นะครับ นี่ เท่สุดๆไปเลยครับ เย้